มาดูกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและก็สหรัฐกันบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสองประเทศนี้ก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ทางด้านทหารเนี่ยละเอียดอ่อนมากนะคะ ทั้งสองประเทศต่างคนต่างก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยสักเท่าไหร่ว่าตัวเองนั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้างและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
อืมครับ อืม
ในช่วงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจีนระงับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศ เพราะว่าจีนเองไม่พอใจนะคะที่สหรัฐนั้นขายอาวุธให้กับไต้หวัน แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดใช่ไหมคะที่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ทางทหารเนี่ยระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยจะดีขึ้นจากการที่มีนายทหารระดับสูงเนี่ยไปมาหาสู่กันมากขึ้น
ครับ จะดีขึ้นครับ ครับนายทหารที่ว่านะครับก็คือพลเรือเอกไมค์มุลเลนครับประธานเสนาธิการทหารของสหรัฐนะครับที่ไปเยือนจีนเสร็จไปแล้วนะครับเยือนไป 4 วัน
ค่ะ
แล้วก็หลังเมื่อ 6 เดือนก่อนนะครับรัฐมนตรีกลาโหมโรเบิร์ตเกตส์ก็เพิ่งจะเยือนจีนไปด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าจีนกับสหรัฐนะครับตอนนี้มีความสัมพันธ์ทางทหารที่กำลังดีขึ้นครับแล้วก็ระหว่างการเยือนนะครับเขาคือพลเรือเอกไมค์มุลเลนนะครับก็ได้มีโอกาสเยี่ยมชมฐานทัพบกอากาศแล้วก็เรือรวมถึงหน่วยควบคุมอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ได้ไปชมขีปนาวุธพิสัยใกล้
อืม
CSS-7 ได้ไปลองนั่งเครื่องบินขับไล่ซู 27 เป็นครั้งแรกซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดของจีน
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังได้ชมเรือดำน้ำชั้นหยวน 39A แล้วก็ชมการซ้อมรบของทหารจีนด้วย
อืม แหมดูเยอะนะคะครั้งนี้เนี่ยเหมือนจีนก็เปิดโอกาสให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาดู
ดูเยอะ อืม
ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนนั้นเนี่ยมันก้าวหน้าพัฒนาไปถึงไหนแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยทั้งสองประเทศนี้เนี่ยแข่งกันมากเลยในเรื่องของอาวุธนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะนักวิเคราะห์ก็มองว่าเป็นการสะท้อนนะคะว่าประเทศจีนเองก็เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็แสดงความโปร่งใสและแสดงความเชื่อมั่นต่ออำนาจทางการทหารของจีนเองด้วยรวมถึงการแสดงมิตรไมตรีอันดีตอบสนองที่สหรัฐนั้นก็เปิดฐานทัพเรือ
ครับ อืม
For two
ที่ใหญ่ที่สุดให้พลเอกเฉินปิงเต๋อประธานเสนาธิการทหารจีนนั้นได้เข้าเยี่ยมชม
countries that have growing responsibilities,
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าเรื่องประเด็นสำคัญที่หลายฝ่ายก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าได้มีการหยิบยกมาพูดหรือเปล่า
both believe in
อืม
ก็คือปัญหาบริเวณทะเลจีนใต้ใช่ไหมคะที่
ครับ
Sea is also bordered by Vietnam,
บริเวณ นี้ มีหลายๆชาติในเอเชีย ก็พยายามที่จะ
Taiwan, the Philippines,
อ้างสิทธิ์ว่า
Brunei, Malaysia,
ตัวเองนั้นเป็นเจ้าของอยู่ก็ทั้งจีนทั้ง
Indonesia, Cambodia.
ครับ
ฟิลิปปินส์ เวียดนามก็
And most of them have their own territorial claims.
อ้างสิทธิ์เหมือนกันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
The worst-case scenario, but it's not impossible.
สหรัฐเนี่ยสนับสนุนเวียดนามกับ
ครับ
ฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยเขามีการ
The reason? Long-standing disputes between China and its
หยิบยกมาพูดกันใน ด้านใดบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วนะครับนอกจากทั้งสองฝั่งนะครับบอกว่าจะมีการร่วมมือมากขึ้นก็แอบมีหยิบประเด็นนี้มาด้วยนะครับโดยพลเอกเฉินของจีนนะครับก็ได้เตือนสหรัฐนะครับให้หยุดซ้อมรบร่วมกับฟิลิปปินส์หรือเวียดนามในบริเวณทะเลจีนใต้ครับซึ่งทั้ง
Southeast Asian neighbors Troubling U.S.-China relations in Hanoi also coincided with joint U.S.-South Korean military exercises off the Korean coast.
จีน ฟิลิปปินส์และ เวียดนามก็อ้างกรรมสิทธิ์อย่างที่คุณฤทัยบอกนะครับแล้วก็การเยือนครั้งนี้เขาบอกว่าจะส่ง
Although aimed at deterring North Korea,
ผลดีในแง่สัญลักษณ์นะทำให้เกิด
angry Beijing saw them as yet another example of American muscle flexing.
คำถามว่ามีความสำเร็จ ในเชิง แบบรูปธรรมใดๆขึ้นมาบ้างหรือเปล่าซึ่งนายหม่าเสี่ยวเทียนนะครับรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของจีนก็บอกว่าแน่นอนนะครับว่าต่อไปในอนาคตก็จะไม่มีใครมา ว่าจีนได้อีกแล้วนะครับว่าจีนไม่มีความโปร่งใสและครั้งต่อไปเมื่อเขาไปสหรัฐเขาก็จะบอกได้ว่าเราก็ต้องการความโปร่งใสแบบเดียวกันอยากเข้าไปเห็นห้องนักบินไม่ใช่ไปนะครับแล้วก็ยืนดูห่างๆจากเครื่องบินยืนอยู่ห่างจากเครื่องบินประมาณ200
ค่ะ
เมตรแล้วก็ชี้ให้ดูว่านี่ไงห้องนักบิน
ใช่ค่ะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยมีความเปิดมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่านักวิเคราะห์ก็ยังคงไม่ค่อยจะเชื่อมั่นเท่าไหร่นะคะว่าความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนว่าจะดี
ครับ อืม
ขึ้น
Reaction was swift
ตอนนี้ ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยจะยาวนาน
and angry. A defense ministry official says China has indisputable sovereignty over islands in the South China Sea and surrounding waters.
มั่นคงขนาดไหนเพราะว่าทั้งสองชาติเองเนี่ยยังมีอีก หลายปัญหาเลย นะคะที่ยังคงค้างคากันอยู่นะ คะอย่างเช่นเนี่ยเรื่องของความขัดแย้ง
Large naval presence in the Western Pacific, the United States has never taken sides in these disputes.
ประเด็นการขายอาวุธ ของสหรัฐให้กับไต้หวันและการ ซ้อมรบระหว่าง
Indeed, the South China Sea has been low on Washington's list of Asian concerns.
สหรัฐ และฟิลิปปินส์แล้วก็การ ซ้อมรบระหว่างสหรัฐและเวียดนามใกล้ทะเลจีนใต้ด้วยซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย
But all that changed in July,
ประเทศจีนเองเขาก็มีผลประโยชน์ใน
although still officially not taking.
ภูมิภาคนี้อยู่ด้วยค่ะ